สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับ วันนี้นะครับ ผมนะครับอยู่กับ เรียกว่าหุ้นส่วนบริษัทนะครับของ เอส ดี Scan นะครับ ก็คือคุณสมบูรณ์
ครับ
นะคุณบาสครับ ซึ่งวันก่อนเนี่ยเราได้คุยกันไปแล้วนะครับ เรื่องของเครื่องนะครับที่เป็น RoHS analyzer นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับผมจะให้ดูนะครับตัวอย่างของการตรวจพระ รอดนะครับพระรอดนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงเรื่องราวว่าเอ้เราเจออะไรบ้างเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะให้คุยในลักษณะนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับตัวเทคโนโลยีตัวนี้ RoHS analyzer นะครับ ตัวนี้เนี่ย ที่จีนเป็นไงบ้างครับ ที่เป็น partner ของเราอีกทีหนึ่งที่ร่วมกัน
โอ้ ตอนนี้ก็พัฒนาไปค่อนข้างเยอะแล้วมีมีไปจนถึงโรดสองละนะ
นะครับ ครับ
ฮะ ก็อันนี้เราอยู่ในช่วงทดลองนะฮะก็เลย
ครับ
นำมา แสดงให้ลูกค้าดูก่อนเป็นรถหนึ่งในอนาคตเราก็จะ
นะครับ
ทำเป็น lab นะฮะอาจารย์
ครับ
ครับเอาไว้ตรวจสารปนเปื้อนนะครับ
อ่าคือต้องบอกว่าการตรวจที่ละเอียดนะครับเรียกว่าละเอียดระดับ PPM นะครับ PPM คืออะไรครับ
part per million นะครับ
หนึ่งส่วนล้าน
ส่วนส่วนล้านใช่
นะครับ ความละเอียดนี่คือหนึ่งส่วนล้านตรงนี้ เวลาเราตรวจสารปนเปื้อนนะครับเป็น PPM เนี่ยเราตรวจระดับสารปนเปื้อนในอากาศก็ได้
ใช่
หน่วยเดียวกันนะเป็นหน่วย PPM ซึ่งตอนนี้สิ่งที่ท่านได้เห็นเครื่องนี้นะครับที่ทำให้ตรวจพระเครื่องและวัตถุมงคลไทยทั้งหมดเนี่ยความละเอียดเนี่ยเราละเอียดอยู่ในระดับตรวจสารปนเปื้อนในอากาศ
ใช่มันมันเล็กมากๆมันเล็กมากๆนะไม่สามารถจับเป็นชิ้นๆไม่ใช่ไม่ใช่
ของเหลวเราไม่ต้องพูดถึงแล้วนะ นะครับ นั้นซึ่งตรงนี้เนี่ยมันคือมันคือมันคือไฮไลท์แหละของตัวนี้นะครับไอตัวที่เราตรวจปกติที่มันหยาบกว่านี้ในเครื่องเดิมเนี่ยมันตรวจได้อยู่แล้ว
ครับ
และจะค่อนข้างนิ่งด้วยนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเครื่องนี้ เขาใช้ตรวจสารปนเปื้อน โดยเฉพาะมาตรฐาน RoHS เนี่ยเวลาเราส่งออกสินค้าไปยุโรปนะครับใครที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วส่งของไปยุโรปเนี่ยจะเจอมาตรฐานตัวนี้เขาตรวจอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ ส่วนพวก electronic part นะครับพวกพลาสติกต่างนะครับพวก
นะครับ ครับ
แม้กระทั่งพวก นมผงอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
พวก powder นะฮะอะไรก็ตามที่เป็นผงนะฮะแล้วก็สามารถใช้เครื่องนี้ในการตรวจสอบได้
ครับ อันนี้ต้องบอกว่าความละเอียดที่บอกครับว่าเป็นระดับ PPM เนี่ยเหนือหนึ่งในล้านเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูครับว่าพระเนี่ยอย่างไรถ้าเป็นพูดง่ายอากาศก็ตรวจได้ของเหลวตรวจได้นะครับอาหารตรวจได้ คือตรวจในหน่วย PPM ความละเอียดระดับนะครับ part per million คือหนึ่งในล้านเนี่ยแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละเวลาเรามาตรวจนะครับโดยเฉพาะพระเนื้อดิน นะครับในดินชุดเดียวเนี่ยจะมีธาตุบางอย่างที่ต้องใช้ความละเอียดที่สูงมากระดับหนึ่งในล้านส่วนเพื่อหาเราเจอว่าเราเจอธาตุอะไรธาตุอะไรแล้วมันจะมีเหมือนกันมันไม่เหมือนกับเราสแกนทั่วๆไปเราเจอว่าซิลิคอนกับซิลิคอน
อืม
นะครับและประเด็นคือการเลือกใช้เครื่องตรวจนี่สำคัญนะครับ สมมติว่าเรามีเครื่องมือเนี่ยสำหรับตรวจเหมืองแร่แบบหยาบๆเลย
ครับ
ผมไปเหมืองแร่นี้ผมหยิบอุปกรณ์มานะครับแล้วก็ตรวจเหมืองแร่เนี่ยสมมติเราตรวจเรารู้ว่าแร่คืออะไร แต่กับสารปนเปื้อนนี่ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันมันมันอย่างที่ว่านะ part per million เนาะหนึ่งส่วนล้านอาจารย์
ครับ
เล็กมากๆนะครับ
เพราะว่าการตรวจสารปนเปื้อนเนี่ยมันดูรายละเอียดไปถึงมลพิษมลภาวะต่อสุขภาพ
ถูกต้องครับ
และเป็นสิ่งที่มันละเอียดมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้นวัตกรรมที่ละเอียดนะครับ แล้วก็มาทำรายละเอียดในการตรวจสอบพระ อันนี้มันคือเป็นอีกขั้นหนึ่งแล้ว และที่สำคัญคือตัว เอ ดี Scan เองนะครับ เดี๋ยวจะเปิด lab นะครับสำหรับตรวจสารปนเปื้อนแยกมาเลยนะ
ใช่ครับ
พระก็ของพระนะครับ ในเรื่องของสารปนเปื้อนเราก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งนะครับนะครับ เพราะว่าตัวของ ซีแฟน Thailand เนี่ยกับ เอ ดี Scan เราถือว่าเป็นบริษัทพันธมิตรเป็น partner กัน
เป็น partner กัน
เป็นหุ้นส่วนกันใช้คำนี้ครับ partner ที่ผมพูดคือหุ้นส่วนนี่คือหุ้นส่วน แล้วก็บริษัท ต้นทางก็เป็นหุ้นส่วนกันทั้งหมด
ใช่ครับ
นะครับ เป็นหุ้นส่วนในการพัฒนานวัตกรรม และที่สำคัญนวัตกรรมเนี้ยไม่ใช่ว่าเพิ่งทำออกมาใหม่แล้วมาใช้นะครับเขาใช้แล้ว
ครับมีมานานแล้วมีมานานแล้วครับ
ได้รับที่นิยม นะครับมีมานานแล้วด้วยนะครับ และเป็นที่นิยมด้วยในการส่งสินค้าออกไปทางยุโรป
ครับ
นั้นตรงนี้เดี๋ยวเราจะเปิดเป็น lab นะครับ ในการพิจารณานะครับ ในการตรวจสอบสารปนเปื้อนไม่ว่าจะเป็นในพลาสติกของเล่นเด็กอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และในอาหาร
ครับ
เดี๋ยวดีสแกนจะทำส่วนนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ เปิด lab ให้เช่าใช้บริการสำหรับตรวจสารปนเปื้อน เพราะนี้เราต้องบอกว่าเมื่อเราพัฒนาไปถึงที่สุดด้วยนวัตกรรมที่พูดง่ายยอมรับทั้งหมดเราใช้ทุกอย่างที่ทุกคนยอมรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ ก็ดีมาตรฐาน RoHS ก็ดีนะครับ อันนี้มาถึงมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ แล้วความละเอียดเนี่ยที่ผมเคยพูดมานานแล้วว่าจะทำเรื่องของเบญจภาคีเนี่ย นะครับรอบนี้คือเราทำแล้วนะครับ
อาจารย์จะลองดูใช่ไหมวันนี้
วันนี้ลองนะครับแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่า
โอเค
ธาตุนะครับที่เราพบในพระที่เป็นพระ รอดลำพูนนะครับ พระรอดเนี่ยเราเจออะไรบ้าง แล้วในดินของพระรอดเนี่ยมีอะไรนะครับ ซึ่งสัดส่วนที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นสัดส่วนที่เราได้ตั้งค่าเฉพาะมาแล้วนะครับเรานำส่วนที่เป็นแคลเซียมอะไรต่างๆออก
ครับ
แต่เราจะไปดูใน part ที่ระดับ per million จริงๆ
ครับ
ก็คือเป็นความละเอียดระดับ PPM จริงๆนะครับ เป็นความละเอียดระดับหนึ่งในล้าน ว่าความละเอียดระดับหนึ่งในล้านเนี่ยเราเจออะไรบ้าง ซึ่งค่าที่เจอในนี้กับเครื่องที่เป็นของดีสแกนปกติเนี่ยอันนั้นไม่เจอ
ไม่เจอ
นะครับ แล้วเครื่องทั่วไปยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันคนละหน้าที่มันคนละฟังก์ชันกัน นั้นเราเอาฟังก์ชันที่ตรวจ เรียกว่าความละเอียดระดับสารปนเปื้อนในน้ำในอากาศมาแล้วเนี่ยนะครับ นั้นพวกนี้เราเหมือนหาสารปนเปื้อนในพระใช้คำนี้นะ
ครับ
แต่ว่าเพราะมันน้อยมากเพราะว่าปนเปื้อนเนี่ยไม่ได้เจอเยอะ
ใช่
น้อยมาก แต่ว่าเผอิญว่าด้วยเทคโนโลยีนี้เราไปเจอธาตุที่สำคัญที่น่าสนใจ แล้วสัดส่วนเนี่ยค่อนข้างจะนิ่ง
เสถียรครับ
เสถียรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พระที่เป็นเนื้อใหม่ นะครับ มาเนี่ยตรวจเนี่ยมันจะจำแนกได้อย่างชัดเจนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอะไรเดี๋ยวว่านะครับ พระ ที่เป็นพระรอดเนี่ยเราเจออะไรบ้างนะครับ ครับคราวนี้นะครับเราได้นำพระรอดนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเบญจภาคีนะครับที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ ได้นำเข้ามาสู่เครื่อง RoHS analyzer นะครับ โดยที่การตรวจนะครับจะลงรายละเอียดนะครับ ไปเอาเฉพาะธาตุที่มีความละเอียดมากๆ แบบตรวจหาไม่เจอลักษณะเดียวกับสารปนเปื้อนนะครับ ใช้ความละเอียดระดับ PPM หรือหนึ่งในล้านนะครับ เราจะพบว่าเห็นไหมฮะมีตั้งแต่โครเมียม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง เนี่ยไล่มาเรื่อยนะครับ ซึ่งค่าในนี้นะครับ เราตัดค่าเหล็กค่าแคลเซียมค่าซิลิคอนไปแล้ว เพราะสิ่งที่ท่านเห็นเนี่ยคือสิ่งที่เป็นรายละเอียดที่เล็กน้อยมากนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มที่เป็นดินทั้งหมดนะครับ เราเห็นพบนะครับรูบิเดียมนะครับโรเดียมก็ดีนะครับ ไปถึงเงินพวกนี้นะครับ อยู่ในแร่ดอกมะขามเราก็จะเจอครับ ในกลุ่มนี้จะเป็นธาตุที่มีลักษณะขาวนะครับ ซึ่งอันนี้คือละเอียดจริงๆ ไม่ได้มาเป็นก้อนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกความละเอียดตรงนี้เนี่ยสำคัญนะครับเห็นไหมครับตัว เอ จี นี่คือเงินนะครับ แล้วก็ อาร์ เอช เนี่ยโรเดียมนะครับ เห็นไหมครับ มีทั้งตะกั่วดีบุกนะครับ อยู่ในนั้นด้วยนะครับ เอส เอ็น นี่มีดีบุกนะครับ และถ้าท่านเห็นนะครับตัว เอ ยู นะครับคือทองคำครับ ในเนื้อดินเนี่ยนะครับมีส่วนผสมที่มีดินที่มีแร่ของทองอยู่แต่เล็กมากนะครับ พูดง่ายนี่เราเหมือนตรวจสารปนเปื้อนเหมือนมีใช้ก็พูดอีกทีหนึ่งเหมือนมีทองปนเปื้อนอยู่นะครับ ก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองสอง ศูนย์จุดศูนย์สอง เห็นไหมฮะ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ค่าที่หายไปที่เป็นศูนย์นี่คือบางทีเราสแกนใบหน้าพระนะครับแล้วไม่ได้ติดมาพอดีนะ เพราะฉะนั้นจุดนี้ครับ นี่ดูเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปที่ละเอียดกว่านี้ครับอีกครับ ให้เห็นได้ว่าตอนนี้เราตรวจเป็นระดับ PPM แล้วนะ ไปอยู่ในจุดที่ละเอียดในระดับหนึ่งส่วนล้านนะครับ ครับและนี่คือความละเอียดนะครับที่เราเจอในธาตุที่มีส่วนผสมที่น้อยมากและเล็กมากนะครับ ตรงนี้แหละ แล้วตอนนี้เราฐานข้อมูลเราเก็บนะครับ สัดส่วนเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันหมดด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเห็นไหมมีทั้งพาราเดียมโรเดียมนะครับ แคดเมียมดีบุกนะครับ จนกระทั่งถึงทอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้คือจุดสำคัญนะครับ บางทีเนี่ยนะครับท่านผู้มีคุณมีญาณในอดีตที่สร้างเนี่ยนะครับ ดินเนี่ยเราบอกเลยถ้าบ่อเดียวกันนะครับ อยู่จุดเดียวกันเนี่ย ค่าที่เป็นระดับเล็กน้อยระดับนี้เนี่ยจะไม่ต่างกันมากนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับท่านจะเห็นได้ว่ารายละเอียดเนี้ยจะไม่ใช่ระดับเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่เราเจาะลงไปลึกในระดับหนึ่งส่วนล้านครับ อันนี้ครับตรงนี้เราชมไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากนี้ไปเดี๋ยวนะครับ ก็ทางคุณสมบูรณ์เองเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะมีบินไปต่างประเทศนะครับ ไปที่โรงงานผลิตนะครับอ่า
ใช่ครับก็ ประมาณเดือนสิงหานะครับก็จะก็จะไปศึกษาด้านนี้เพิ่มเติมนะครับ
นะครับ นะครับ เพราะว่าที่ต้องทำเพราะว่าเราตรวจพระเนี่ยเราไม่กังวลแล้ว แต่ว่าเรากำลังจะพัฒนานะครับ ซึ่งเขาก็ใช้อยู่แล้วแหละในการตรวจสารปนเปื้อนนะครับเพียงแต่ว่าจะขยายไปทุกๆ Product นะครับคือตรงนี้ตัวนี้ไม่ได้จบแค่ตรงนี้จะขยายไปทุก
ครับ
Product เลยนะครับ ถ้าตรวจเขาเรียกอะไรนะ ตรวจของเสียสารปนเปื้อนในน้ำได้อาหารได้นะครับก็ต้องเรียนรู้พัฒนามากขึ้นแล้วต้องทำแอปพลิเคชันในส่วนอื่นด้วย
ครับ
ในส่วนพระเนี่ยครับเราน่าจะไปได้เกือบจะสมบูรณ์แล้วทั้งหมดนะค่อยๆเติมไปนะครับแต่ว่าในส่วนอื่นที่เป็นพวกเช่นกุ้งสารอาหาร
ครับ
ตรวจปนเปื้อนนะว่ามีแคดเมียมหรือเปล่ามีตะกั่วไหมอย่างเงี้ย นะครับพวกนี้ก็ต้องไปตรงนั้นนะครับแล้วก็เตรียมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกทุกท่านว่าเนี่ยเราอยู่ใน ในฐานะของผู้พัฒนาเครื่องมือ
ผู้พัฒนาใช่ครับ
นะครับในฐานะผู้พัฒนาเครื่องมือเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับเราไม่ได้เป็นผู้ซื้อผมก็พูดย้ำเสมอนะครับตั้งแต่เครื่องเดิมนะไม่ได้เป็นผู้ซื้อนะครับแต่ว่าเราเป็นอยู่ในกลุ่มของผู้พัฒนานวัตกรรมเพราะฉะนั้นกว่าจะได้ในสิ่งที่ท่านเห็นเนี่ยมันก็ต้องมีการพัฒนามาพอสมควรเลยแหละนะครับจนกระทั่งมาถึงมาถึงจุดที่เรียกว่าเป็นระดับ พี พี เอ็ม แล้วนะครับก็ ยังไงเดี๋ยวเราติดตามนะครับก็จะมีการ
เราอัปเดตเรื่อยๆครับอัปเดตเรื่อย
อัปเดตเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะมีพระซุ้มกอพระผงสุพรรณอีกหลายๆอย่างครับซึ่งบอกเลยว่าความละเอียดระดับนี้นะครับมันทำให้จำแนกได้ง่าย
ๆครับ
ความต่างแล้วดินไม่งั้นเนี่ยถ้าท่านจะเอาให้เหมือนเนี่ยหมายความว่าท่านจะต้องไปหาดิน นะครับที่เหมือนกับพระรอด แล้วก็ต้องมีความปนเปื้อนแล้วกัน ในระดับหนึ่งส่วนล้านที่เท่ากันแล้วก็เอามา
นะ
สแกน นะถึงจะได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ดูแบบหยาบๆเช่นดูอ่ะผมก็มีดิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีเหล็ก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแล้วก็ผ่านไม่ใช่ครับนั่นหมายความว่าถ้าจะปลอมเนี่ยก็ต้องปลอมกันระดับหนึ่งส่วนล้านอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเกิน เกินเท่านี้มาปุ๊บเวลาสแกนปุ๊บค่าอย่างเช่นเฮ้ยผมใส่ทองเยอะเลย ก็เปลืองอีกนะออกมาอาจจะทอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆอาจจะมีอยู่แค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ไอ้ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ แล้วเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเนี่ยมันก็อยู่ที่สัดส่วนที่เราตั้งด้วย ที่ท่านเห็นเนี่ยมันก็เป็นสัดส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าผมปรับสัดส่วนมาอาจจะเป็นศูนย์ในตำแหน่งที่หกก็ได้
อืม
อ่าเพราะมันละเอียดไปถึงขนาดพูดง่ายทศนิยมหกตำแหน่งหนึ่งส่วนล้านเนี่ย อันนี้เราปรับให้มันดูง่ายขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วนะครับอันนี้มันอยู่ที่การตั้งด้วยนะครับว่าจะจะจะถอยเปอร์เซ็นต์ไปเท่าไหร่นะครับ
ครับใช่ครับ
แต่อย่างที่บอกครับท่านก็ต้องไป เรียกผสมให้มันละเอียดระดับหนึ่งส่วนล้าน เท่านั้นถึงจะสามารถทำค่าให้มันเท่ากันได้ เพราะฉะนั้นมันไม่ง่าย
ครับ
แล้วดินคนในโบราณเขาเนี่ยเขาเอาจากบ่อเดียวกันมานั่นแหละนั้นเขาไม่ได้มีความซับซ้อน ก็หักขุดมามาทำที่เนี่ยปั้น แล้วเราจะไปหาดินที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วเหมือนกันได้เนี่ยในปัจจุบันมันไม่ใช่เรื่องง่ายละ แล้วธาตุที่มีนะครับอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าการหาธาตุของพระในอดีตนะครับหรือผู้เรียกว่าทรงคุณในอดีตเนี่ย อาจจะ ไม่มีเครื่องสแกน นะครับอาจจะใช้ยานในการหาดิน นะครับแล้วก็ผมก็ไม่ทราบว่าทำไมท่านถึงหาดินที่มีทองคำอยู่ได้
อืม
นะครับก็คือปนเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นทองคำปนปนอยู่ในดินนี่แหละ
เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองครับ
เล็ก เล็กในระดับหนึ่งในล้านเนี่ยมองไม่เห็นนะครับนั่นแหละคือความพิเศษของคนโบราณแต่ถ้าเกิดเป็นคนปัจจุบันอยากจะทำเหมือนกันก็ต้องมีเครื่องนี้
อืม ครับ ก็ต้องดูตามตามสัดส่วนของเขาของของมันนะฮะ
ใช่แล้วต้องไปหาสัดส่วนให้เจอผสมคงไม่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราออกมาตอบโจทย์นะครับแล้วไม่ต้องห่วงเลยในระดับพระสมเด็จเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีค่าละเอียดขึ้นอีกสำหรับเครื่องนี้นะครับทั้งหมดเพราะเนี่ย ตอนนี้เราไปถึงจุดที่เรียกว่า เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ระดับ top แล้วนะครับมั่นใจมากๆนะครับแล้วมาตรฐานเนี่ยที่บอกถ้าพูดคำว่า
ครับ
RoHS ไปปุ๊บเนี่ยนะครับ นักอุตสาหกรรมนักที่เป็นเรื่องของคุณภาพนะครับ
ผู้ส่งออกอะไรเงี้ยเขาจะเขาจะรู้จักครับ
ปุ๊บ เขารู้จักเลยผู้ผู้รู้จักเลยนะครับว่าอ๋อ RoHS คืออะไรนะครับในระดับระเบียบกฎหมายในเรื่องของ RoHS analyzer และอย่างมันคือ หากท่านไปตรวจปกติด้วยด้วยนวัตกรรมเดียววันนี้ อาจจะต้องใช้เวลาเป็นสัปดาห์
สัปดาห์ครับ
นะครับแต่ของเราเนี่ย เราเร็วสุดนะครับอ่ะยี่สิบวินาทีสามารถทำได้ด้วยนวัตกรรมนี้แล้วก็โดยเครื่องนี้ก็เป็นนวัตกรรมที่ หุ้นส่วนเราด้วยกันนะครับทำจนเป็นที่ยอมรับแล้วด้วยนะครับดังนั้น ก็ รออัปเดตแล้วกัน
ก็ติดตามตอนต่อไป
นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงที่
<laughs>
คุณสมบูรณ์ไปโรงงานที่ต่างประเทศนะครับก็อาจจะได้ถ่ายคลิปมาคุยนะครับแล้วแต่รอบนะอาจจะมีรอบผมสักรอบนึง
ครับ ครับครับ
นะครับก็เดี๋ยวลองดูนะครับค่อยๆตามงานนะเพราะฉะนั้นทุกอย่างครับยกระดับทั้งหมดครับ ยังไงก็ นะครับอย่าลืมติดตามนะครับ
ครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับมาคุยกัน
ครับขอบคุณมากอาจารย์ครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ